ปฏิบัติการล่าท้าผีในสถานบันเทิงร้างที่ถูกเพลิงมรณะเผาผลาญจนมีคนเสียชีวิตอยู่ภายในนั้นหลายรายโดยนักแสดงหนุ่มสุดหล่อคุณอินดี้อินทัชที่มาพร้อมกับคุณพ่อบีห้ามพลาด
มีวิญญาณผู้หญิงมายืนอยู่ด้านซ้ายมือของน้องดี
มีคนเหมือนหายใจรดต้นคอผมอยู่ครับพี่แท็ก เมื่อกี้แวบๆว่าตัวขวาเนี่ยเท้าจะขยับ
บ้าแล้ว
ประสบการณ์ขนหัวลุกของคุณบ๊วยเชษฐวุฒิที่ครั้งหนึ่งเคยถูกผีตามมาแกล้งถึงในโรงแรม
ก๊อกก๊อกก๊อกมาข้างๆตามมุมก๊อกก๊อกก๊อกมาถึงหัวเตียงแล้วเงียบ ใช่ว่าเหมือนได้ยินคนกระซิบข้าง ได้ยินใช่ปะ